กลางงานเลี้ยงวันนั้นแม่สามีทำบางอย่างที่ไม่มีวันลืมได้แต่สิ่งที่ฉันทำกลับทำให้เธอหน้าชาไปทั้งงาน เสียงเพลงในงานแต่งของญาติสามีดังคลอเบาๆผู้คนแต่งกายสวยงามเดินพูดคุยกันด้วยรอยยิ้ม ฉันนั่งอยู่มุมหนึ่งของโต๊ะยกแก้วน้ำขึ้นจิบอย่างเงียบๆแม่สามีเดินเข้ามาพร้อมสายตาที่มองฉันตั้งแต่หัวจรดเท้า รอยยิ้มของเธอดูมีบางอย่างซ่อนอยู่ เธอพูดกับแขกโต๊ะข้างๆเสียงดังจนทุกคนหันมามอง สะใภ้ฉันน่ะชอบอวดว่าทำอาหารเก่งแต่วันก่อนข้าวยังไม่เลย เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นรอบโต๊ะ ฉันยิ้มตอบทั้งที่ในใจแอบสั่น ฉันพยายามรักษามารยาทเพราะนี่คืองานของญาติเธอ แต่แม่สามีไม่หยุดแค่นั้น เธอเดินมาหาฉันอีกครั้งขณะฉันกำลังจะลุกไปช่วยเสิร์ฟน้ำ ทันใดนั้นเธอแกล้งดึงเก้าอี้ออก ร่างฉันเสียหลักล้มลงต่อหน้าคนทั้งงาน เสียงช้อนกระทบพื้นดังขึ้น เสียงอื้ออึงของแขกเริ่มซุบซิบ ฉันรู้สึกถึงความเย็นของพื้นห้องกับความร้อนในใบหน้าที่แดงจัด มือสั่นเล็กน้อยแต่สายตาฉันยังนิ่ง แม่สามีแสร้งทำหน้าตกใจพูดเสียงดังว่าโอ๊ยตายแล้วแม่ไม่ได้ตั้งใจ ฉันมองเธออยู่ครู่หนึ่งเห็นรอยยิ้มจางๆมุมปากที่เธอพยายามซ่อน หัวใจฉันเต้นแรงแต่สมองกลับนิ่งกว่าที่คิด ฉันลุกขึ้นช้าๆเก็บกระเป๋าที่วางอยู่บนเก้าอี้ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดอะไรบางอย่างอย่างใจเย็น ทุกคนยังมองอยู่บางคนเริ่มกระซิบถามกันว่าฉันทำอะไร แม่สามีมองฉันด้วยสีหน้าประหลาดใจ ฉันเพียงยิ้มบางๆแล้วพูดเบาๆว่าแค่จัดการเรื่องเล็กน้อยค่ะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีโทรศัพท์ของแม่สามีดังขึ้น เธอรับสายแล้วทันใดนั้นสีหน้าเธอก็เปลี่ยน อะไรนะบัตร เอ ที เอ็ม ใช้ไม่ได้ เธอพูดเสียงดังจนทุกคนได้ยิน สายตาทุกคู่หันมาที่เธอ ฉันมองตรงไปที่แม่สามีด้วยแววตานิ่งสนิท แสงไฟในห้องสะท้อนบนแก้วน้ำใสสั่นตามแรงมือของเธอที่เริ่มไม่มั่นคง เสียงดนตรีในงานยังคงบรรเลงแต่บรรยากาศกลับเย็นลงอย่างแปลกประหลาด แม่สามีเริ่มพูดเสียงสั่นเธอทำอะไรกับเงินฉัน ฉันยังคงยิ้มอ่อน แต่ในแววตานั้นไม่มีความกลัวอีกต่อไป แค่เธอเพิ่งรู้ว่าคนที่เธอคิดว่าอ่อนแอที่สุดในงานนี้ ไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป เสียงพูดคุยในงานเริ่มเงียบลงทีละน้อย แขกบางคนที่นั่งใกล้ๆหันมามองด้วยสายตาเต็มไปด้วยความสงสัย ฉันยังยืนอยู่ตรงนั้นไม่พูดไม่โต้แย้ง เพียงแค่สบตากับแม่สามีที่เริ่มหน้าซีดลงทุกขณะ เธอกดโทรศัพท์ซ้ำๆพยายามเช็คยอดเงินแต่จอกลับขึ้นคำว่าบัตรถูกระงับการใช้งาน เสียงลมหายใจของเธอถี่ขึ้นริมฝีปากสั่น มือของเธอเริ่มกำแน่นจนเห็นเส้นเลือดบนหลังมือ เธอกล้าทำแบบนี้กับฉันเหรอเสียงของเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยโทสะ ฉันยังคงยืนสงบท่ามกลางสายตาทุกคู่ที่เริ่มจับจ้อง หนูไม่ได้ทำอะไรเกินเลยค่ะฉันพูดเสียงเรียบก็แค่ไม่อยากให้เงินในบัญชีครอบครัวถูกใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม บางคนเริ่มซุบซิบกันอีกครั้งเสียงกระซิบกระซาบดังเบาๆทั่วโต๊ะ ญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งหันมาถามด้วยความเป็นห่วงเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แม่สามีรีบตอบเสียงดังสะใภ้ฉันมันบังอาจมันกล้าอายัดบัตรฉัน เธอชี้มาที่ฉันมือยังสั่น แต่ฉันกลับไม่ขยับแม้แต่น้อย หนูแค่ปกป้องเงินของลูกชายแม่ค่ะ ประโยคนั้นออกจากปากฉันอย่างชัดเจน เงียบทุกอย่างเงียบไปชั่วขณะ เสียงเพลงที่เคยดังดูเหมือนจะเบาลงกว่าปกติ แม่สามีเริ่มก้าวเข้ามาใกล้ฉันได้กลิ่นน้ำหอมแรงจัดของเธอ แววตาเธอแดงก่ำปลายเสียงสั่นราวกับคนถูกกดดันสุดขีด เธอกำลังทำให้ฉันอายต่อหน้าทุกคน ฉันสูดลมหายใจลึกๆแล้วพูดช้าๆชัดทุกคำ แม่เริ่มก่อนค่ะหนูก็แค่ตอบกลับด้วยวิธีที่แม่คงไม่คาดคิด มีเสียงหัวเราะเบาๆจากมุมหนึ่งของโต๊ะ แขกบางคนหลบสายตาแต่หลายคนเริ่มเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น แม่สามียืนนิ่งหน้าเริ่มแดงจัดเพราะความโกรธและความอาย ฉันเห็นเหงื่อซึมออกมาตามขมับของเธอ เธอพยายามรักษาหน้าด้วยการพูดเสียงแข็งเธอมันไม่มีมารยาท ฉันยิ้มบางๆแล้วตอบกลับอย่างสุภาพบางครั้งมารยาทก็ต้องใช้กับคนที่ให้เกียรติกันก่อนค่ะ ประโยคนั้นเหมือนคมมีดบางเฉียบที่เฉือนผ่านอากาศเงียบ เสียงซุบซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แขกบางคนพยักหน้าเบาๆบางคนเริ่มหลบออกจากวงสนทนา แม่สามีหันมองรอบตัวเหมือนเพิ่งรู้ว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ท่ามกลางสายตานับสิบคู่ ฉันนั่งลงอย่างสงบหยิบแก้วน้ำขึ้นจิบอีกครั้ง มือฉันมั่นคงไม่สั่นแม้แต่น้อย ในใจกลับมีเพียงความเย็นและความแน่วแน่ที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แม่สามียืนเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเดินออกจากโต๊ะไปโดยไม่พูดอะไรอีก เสียงส้นรองเท้าของเธอกระทบพื้นห้องดังก้องในความเงียบ ฉันมองตามเธอไปจนลับตา บรรยากาศในงานกลับมาสงบอีกครั้งแต่ทุกคนยังคงจำภาพเมื่อครู่ได้ดีฉันนั่งเงียบปล่อยให้เสียงดนตรีค่อยๆกลืนเอาความตึงเครียดหายไป แต่ในใจรู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องนี้ เพราะผู้หญิงที่เคยควบคุมทุกอย่างในครอบครัว คงไม่ยอมให้เหตุการณ์นี้ผ่านไปง่ายๆวันต่อมาอากาศเช้าที่บ้านเงียบผิดปกติ เสียงนกร้องแผ่วบนนอกหน้าต่างแต่ในบ้านกลับอบอวลด้วยความกดดันที่มองไม่เห็น ฉันตื่นแต่เช้าทำอาหารเช้าตามปกติ กลิ่นข้าวต้มร้อนๆลอยคลุ้งไปทั่วห้องครัว แต่บรรยากาศรอบตัวกลับเหมือนมีบางอย่างรอปะทุ ฉันรู้ว่าแม่สามีจะไม่อยู่นิ่งแน่หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืน ประตูบ้านเปิดออกช้าๆเสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังต่อเนื่อง แม่สามีเดินเข้ามาด้วยสีหน้าที่เรียบแต่ตาแข็งกร้าว เธอมองฉันจากหัวจรดเท้าโดยไม่พูดอะไร ฉันวางช้อนลงบนโต๊ะหันไปสบตาเธออย่างไม่หวั่น เมื่อคืนสนุกมากใช่ไหมเธอพูดเสียงเย็น ฉันเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบกลับหนูไม่ได้ต้องการความสนุกแค่ต้องการความยุติธรรม เธอหัวเราะเบาๆแต่เสียงนั้นไม่มีความสุขเลยแม้แต่น้อย ยุติธรรมเธอคิดว่าทำให้ฉันอายต่อหน้าคนทั้งงานคือความยุติธรรมหรือ ฉันมองตรงไปที่เธอสีหน้าเรียบนิ่งแล้วตอนแม่ดึงเก้าอี้ให้หนูล้มล่ะคะแม่คิดว่านั่นยุติธรรมหรือยัง ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งห้องอีกครั้ง มีเพียงเสียงหม้อข้าวที่กำลังเดือดเบาๆจากเตา เธอขบกรามแน่นเธอควรจำที่ของตัวเองไว้สะใภ้ ฉันยิ้มจางๆหนูจำได้ดีแค่แต่ตอนนี้หนูไม่ใช่คนเดิมที่แม่เคยเหยียบหัวได้อีกแล้ว เธอจ้องฉันนิ่งแววตาเหมือนมีไฟลุกขึ้นข้างใน เธอคิดว่าลูกชายฉันจะอยู่ข้างเธอหรือเขาเป็นเลือดเนื้อของฉัน ฉันหายใจลึกหนูไม่ต้องการให้เขาอยู่ข้างใครแค่ให้เขาเห็นความจริง แม่สามีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเดินไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เธอกดโทรหาลูกชายน้ำเสียงเต็มไปด้วยการเสแสร้ง ลูกจ๋าแม่ไม่รู้ว่าภรรยาลูกเป็นอะไรแต่อยู่ดีๆเธอก็อายัดบัตรแม่ ฉันยืนมองเห็นแววตาเธอจับจ้องฉันระหว่างพูดราวกับจะวัดปฏิกิริยา เธอพูดต่อด้วยน้ำเสียงสั่นแม่ไม่มีเงินใช้เลยนะลูกแม่แค่ซื้อของในงานก็ไม่ได้ ฉันเห็นมือเธอกำโทรศัพท์แน่นจนสั่น เสียงสามีดังลอดออกมาจากโทรศัพท์แม้ฟังไม่ชัดทุกคำแต่ได้ยินตอนเขาพูดว่าแม่ใจเย็นก่อนผมรู้ทุกอย่างแล้ว แม่สามีชะงักสีหน้าชะลอไปชั่ววินาที อะไรนะลูกหมายความว่าไงเธอถามเสียงสูง ผมเห็นคลิปเมื่อคืนครับมีคนถ่ายไว้หมดเสียงสามีชัดเจนขึ้น แม่สามีหน้าเริ่มซีดมือที่ถือโทรศัพท์สั่นจนเกือบหลุดจากมือ ลูกอย่าเชื่อคลิปพวกนั้นแม่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆแต่เสียงในสายตอบกลับเรียบๆแม่ตั้งใจครับผมเห็นกับตา เธอพูดอะไรไม่ออกทันทีริมฝีปากเริ่มสั่นเล็กน้อย ฉันยังคงยืนนิ่งไม่พูดไม่ยิ้ม เสียงในสายพูดต่อแม่ต้องขอโทษเขานะครับแม่ทำเกินไปจริงๆแม่สามีหันมามองฉันแววตาเต็มไปด้วยความอับอายและโกรธแค้นในเวลาเดียวกัน เธอวางโทรศัพท์ลงแรงๆบนโต๊ะเสียงดังสะท้อนทั่วห้อง เธอทำให้ลูกชายฉันเปลี่ยนไป ฉันตอบอย่างสงบหนูไม่ได้ทำให้เขาเปลี่ยนแค่ทำให้เขาเห็นความจริง เธอนิ่งไปอีกครั้งดวงตาเริ่มมีน้ำใสๆคลอขึ้นมาแต่เธอรีบหันหลังกลับ เสียงประตูปิดดังปังตามหลังเธอ ฉันยังคงยืนอยู่ที่เดิมสูดลมหายใจเข้าลึก หัวใจเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความโล่งใจแปลกประหลาด แสงแดดอ่อนๆสาดผ่านหน้าต่างเข้ามาในครัว ฉันนั่งลงที่โต๊ะมองถ้วยข้าวต้มที่เริ่มหมิ่นชืด รสชาติของมันยังเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกข้างในกลับไม่เหมือนเมื่อวานอีกต่อไป เพราะวันนี้ฉันไม่ได้รู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าภายใต้บ้านหลังนี้อีกแล้ว และในเงียบสงัดนั้นฉันได้ยินเสียงบางอย่างที่เหมือนความสงบคืนกลับมาในหัวใจ แต่ในส่วนลึกของสัญชาตญาณฉันรู้ดีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ เพราะผู้หญิงอย่างแม่สามีไม่มีวันยอมแพ้ง่ายๆและเมื่อคนที่เคยมีอำนาจรู้สึกถูกลดค่าลงต่อหน้าผู้อื่น สิ่งที่กำลังจะตามมาอาจรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เช้าวันถัดมาเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ฉันสะดุ้งตื่นจากเสียงเรียกนั้นมือเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์ที่หัวเตียง หมายเลขที่ปรากฏบนหน้าจอคือของเพื่อนบ้านหลังข้างๆที่มักชอบเมาข่าวในละแวกนี้ เธอรู้หรือยังแม่สามีเธอไปแจ้งความเสียงในสายพูดเร็วและหนักแน่น หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นทันทีแจ้งความเรื่องอะไรคะ เธอบอกว่ามีคนแอบอายัดบัญชีเธอโดยไม่ได้รับอนุญาตเห็นว่าตำรวจเรียกชื่อเธอด้วย ฉันเงียบไปชั่วอึดใจความคิดวิ่งวนเต็มหัว แต่ทันใดนั้นความสงบที่ฉันพยายามสร้างก็เริ่มสั่นไหว ฉันลุกขึ้นจากเตียงเดินไปล้างหน้าในห้องน้ำ มองภาพสะท้อนในกระจกใบหน้าเรียบแต่แววตาฉายความกังวลลึก เสียงฝักบัวตกกระทบอ่างเบาๆทำให้ฉันได้ยินเสียงหัวใจตัวเองชัดเจนยิ่งขึ้น ฉันรู้ว่าแม่สามีจะไม่หยุดแค่เรื่องในบ้านแน่ เธอจะใช้ทุกวิถีทางเพื่อเอาคืน เมื่อฉันเดินออกมาจากห้องสามียืนรออยู่ในชุดทำงาน ใบหน้าเขาดูเครียดกว่าทุกวัน ผมรู้เรื่องแล้วเขาพูดเสียงต่ำแม่ไปแจ้งความจริงแต่ผมบอกตำรวจแล้วว่าบัญชีมันเป็นบัญชีร่วมและคุณมีสิทธิ์เต็มที่ ฉันสบตาเขาความอบอุ่นในคำพูดของเขาทำให้ใจฉันอ่อนลงเล็กน้อย แต่ยังมีบางอย่างที่ฉันรู้สึกได้ว่านี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นกระทันหัน ปังปังปัง ฉันหันไปมองหน้าสามีเขาพยักหน้าเบาๆก่อนเดินไปเปิดประตู แม่สามียืนอยู่ตรงนั้นสีหน้าเย็นชาเสื้อคลุมผ้าขนหนูพาดบ่ามือถือถุงเอกสารแน่น ดีมากที่ยังไม่ไปไหนเสียงเธอแข็งจนแทบไม่ต้องตะโกน แม่จะเอายังไงอีกครับสามีถามเสียงนิ่ง เธอมองผ่านลูกชายไปทางฉันโดยตรงฉันแค่จะให้เธอรู้ว่าฉันไม่ใช่คนที่ใครจะมาลบหลู่ได้ง่ายๆเธอวางซองเอกสารลงบนโต๊ะกลางห้องอย่างแรง กระดาษในซองกระเด็นออกมาเป็นใบสำเนาสมุดบัญชีธนาคารหนังสือมอบอำนาจและภาพถ่ายบางอย่าง นี่คือหลักฐานว่าบัญชีนี้เป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียวเธอไม่มีสิทธิ์ไปแตะต้องมัน ฉันมองเอกสารเหล่านั้นทีละใบ แต่บางสิ่งในภาพถ่ายชุดหนึ่งทำให้ฉันขมวดคิ้ว มันคือรูปของเธอกับชายแปลกหน้าในร้านอาหารหรู มือทั้งสองคนจับกันแน่นในท่าที่สนิทเกินกว่าความสัมพันธ์แม่ลูก ฉันเงยหน้ามองเธอสีหน้าเธอเปลี่ยนทันทีเมื่อรู้ว่าฉันเห็นอะไรในภาพนั้น รูปพวกนั้นมันไม่ใช่อย่างที่เธอคิดเสียงเธอสั่น สามีหยิบรูปขึ้นมาดูเองดวงตาเขาเริ่มแข็งกร้าว แม่ผู้ชายคนนี้คือใครครับ เธออึกอักลมหายใจติดขัดเป็นเพื่อนเก่าของแม่แม่แค่ไปคุยเรื่องงาน แต่ในรูปมันไม่ได้ดูเหมือนการคุยเรื่องงานเลยแม้แต่น้อย ฉันยืนเงียบปล่อยให้ความจริงค่อยๆปรากฏ เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังติ๊กตอกเหมือนนับถอยหลัง แม่สามีรีบเก็บรูปเข้าซอง อย่ามายุ่งเรื่องของแม่เธอไม่เข้าใจอะไรทั้งนั้น สามีพูดเสียงเรียบแม่ต่างหากที่ไม่เข้าใจว่าการทำร้ายคนอื่นมันย้อนกลับมาเสมอ เธอจ้องเขาอยู่นานก่อนจะเบือนหน้าหนี น้ำเสียงเธอแผ่วลงลูกเปลี่ยนไปมากตั้งแต่มีผู้หญิงคนนี้เข้ามา ฉันก้าวเข้ามาใกล้เธอทีละก้าว ไม่ใช่หนูที่ทำให้เขาเปลี่ยนแม่ต่างหากที่ทำให้เขาเริ่มมองเห็น เธอชะงักไปเสียงหายใจดังแรงขึ้น มือกำแน่นจนเล็บจิกฝ่ามือ แล้วเธอก็พูดประโยคที่ทำให้ทั้งห้องเงียบงัน ถ้าเธอยังอยู่ในบ้านนี้ฉันจะไม่อยู่อีกต่อไป สามีหันมามองฉันทันทีแววตาเต็มไปด้วยความสับสนและเจ็บปวด แม่ครับอย่าพูดแบบนั้นเลย เธอพูดต่อทั้งน้ำตาคลอแม่เสียหน้ามามากพอแล้วแม่จะไม่ยอมเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้อีก เธอเดินออกจากบ้านไปโดยไม่หันกลับมามอง เสียงประตูปิดดังสะท้อนเข้ามาในหัวใจฉันเหมือนมีดเฉือนเบาๆฉันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นความเงียบเข้าปกคลุมทั่วทั้งห้อง สามีเดินเข้ามาใกล้วางมือบนไหล่ฉันเบาๆไม่ต้องกลัวนะผมอยู่ข้างคุณ ฉันเงยหน้าขึ้นมองเขารอยยิ้มจางๆปรากฏบนใบหน้า แต่ลึกในใจฉันรู้ดีว่านี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นระหว่างเรากับเธอ เพราะแม่สามีที่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรีและความแค้น ไม่มีวันยอมให้ความพ่ายแพ้เป็นคำสุดท้ายในชีวิตเธอแน่นอน ก่อนจะไปดูเรื่องราวกันฝากกดไลค์และกด ซับสไครบ์ ช่องให้ด้วยนะครับค่ะแล้วมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันหน่อยว่าคุณคิดว่าการที่เธอถูกทรมานมันสมควรหรือไม่สมควรและถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณคุณจะทำยังไง สามวันผ่านไปหลังจากวันนั้น บ้านทั้งหลังเหมือนเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง ไม่มีเสียงแม่สามีเดินลงบันได ไม่มีเสียงเปิดทีวีตอนเช้า ไม่มีเสียงพูดจาแข็งๆที่ฉันเคยได้ยินจนชินหู แต่ความเงียบนั้นกลับไม่ใช่ความสงบ มันคือความเงียบที่เต็มไปด้วยแรงกดดันเหมือนพายุที่ซ่อนอยู่หลังก้อนเมฆ สามีของฉันพยายามทำตัวให้ปกติ เขาไปทำงานเหมือนเดิม โทรหาฉันตอนพักกลางวันเหมือนเคย แต่ในแววตาเขายังมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ความรู้สึกผิดที่เขาไม่กล้าพูดออกมา เย็นวันหนึ่งขณะฉันกำลังรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน เสียงรถหรูคันหนึ่งก็จอดหน้าประตู ฉันหันไปมองเห็นแม่สามีก้าวลงมาจากรถ เธอใส่ชุดสูทสีเข้มหน้าตาแต่งจัดเต็มเหมือนเตรียมไปประชุม แต่สิ่งที่สะดุดตาคือรอยยิ้มของเธอ มันไม่ใช่รอยยิ้มเย็นชาเหมือนก่อนหน้า แต่เป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนเกินจริง แม่มาเยี่ยมเฉยๆ เธอพูดเสียงนุ่มอย่างที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน ฉันเงียบไม่แน่ใจว่าควรตอบอย่างไร เธอเดินเข้ามาในบ้านอย่างคุ้นเคยมองรอบๆเหมือนกำลังประเมินบรรยากาศ บ้านสะอาดดีนะเธอดูแลได้ดี ฉันพยักหน้าเบาๆ ขอบคุณค่ะแม่ทานน้ำหน่อยไหมคะ เธอยิ้ม ไม่เป็นไรแม่มีเรื่องอยากคุยแค่แป๊บเดียว ฉันนั่งตรงข้ามเธอที่โต๊ะกลางห้องแสงแดดยามเย็นสาดผ่านม่านบางๆ ฝุ่นลอยวนในอากาศเหมือนเวลาหยุดนิ่ง แม่คิดเรื่องที่เกิดขึ้นวันนั้นแล้ว เธอพูดช้าๆ แม่อาจจะใช้อารมณ์มากไปหน่อย ฉันเงียบปล่อยให้เธอพูดต่อ แต่แม่ก็อยากให้เธอเข้าใจว่าแม่ทำไปเพราะรักลูกชายมากแม่กลัวเขาถูกหลอก ฉันพยักหน้าช้าๆหนูเข้าใจค่ะแม่ก็แค่เป็นห่วง เธอยิ้มอีกครั้งแต่ในแววตานั้นยังมีบางอย่างแปลกอยู่ลึกและนิ่งเกินไป งั้นก็ดีไม่อยากเริ่มต้นใหม่อยากให้เราคืนดีกัน คำพูดนั้นฟังดูจริงใจจนฉันเกือบเชื่อ แต่บางอย่างในสัญชาตญาณกลับเตือนให้ฉันระวัง ฉันตอบกลับด้วยรอยยิ้มบางๆหนูดีใจที่แม่คิดแบบนั้นค่ะ เธอพยักหน้าหยิบกล่องเล็กๆออกจากกระเป๋า ของขวัญเล็กๆสำหรับเธอแม่อยากให้ไว้เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มใหม่ ฉันรับกล่องนั้นมาด้วยมือสั่นเล็กน้อย มันเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดง ข้างในมีสร้อยทองเส้นบางที่ดูหรูหราเกินจำเป็น สวยมากค่ะแม่ เธอยิ้มไม่อยากให้เธอใส่ไปงานวันเกิดญาติแม่พรุ่งนี้จะได้รู้ว่าแม่กับลูกสะใภ้ยังรักกันดี ฉันพยักหน้าแม้ในใจจะรู้สึกแปลกๆแต่ก็ไม่อยากให้เรื่องกลับไปตึงเครียดอีก หลังจากเธอออกจากบ้านไปฉันถือสร้อยขึ้นมาดูอีกครั้ง แสงจากหลอดไฟสะท้อนกับโลหะสีทองอย่างสวยงาม แต่ฉันสังเกตเห็นบางอย่างตัวล็อกของสร้อยดูเหมือนมีรอยแกะมาก่อน ความคิดแวบหนึ่งแล่นเข้ามาในหัว ฉันหยิบกล้องขยายจากลิ้นชักเล็กในห้อง เมื่อส่องดูใกล้ๆฉันเห็นรูเล็กๆซ่อนอยู่ตรงหัวล็อก ฉันนิ่งไปครู่หนึ่งใจเต้นแรงขึ้น รูนั้นเหมือนช่องสำหรับไมโครโฟนขนาดจิ๋ว มือเย็นเฉียบในทันที ฉันรีบเก็บสร้อยใส่กล่องเหมือนเดิมแล้ววางไว้บนโต๊ะ คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ ทุกเสียงในบ้านทำให้ฉันสะดุ้งเสียงลมเสียงไม้ลั่นเสียงนาฬิกาเดิน ฉันนอนคิดอยู่นานว่าทำไมแม่สามีถึงอยากให้ฉันใส่สร้อยเส้นนั้นในงานพรุ่งนี้ มันเป็นของขวัญหรือกับดัก แสงไฟจากนอกหน้าต่างสะท้อนบนเพดานเป็นเงาเคลื่อนไหว ฉันหลับตาแน่นพยายามสงบใจ แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกเหมือนบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น และฉันมั่นใจว่าแม่สามีคนนี้ไม่ได้กลับมาเพื่อสมานฉัน แต่กลับมาเพื่อเริ่มเกมใหม่เกมที่ซับซ้อนและอันตรายยิ่งกว่าเดิม รุ่งเช้าวันถัดมาแสงอาทิตย์ส่องลอดผ่านผ้าม่านบางๆเข้ามาในห้องนอน ฉันลืมตาขึ้นช้าๆหลังจากแทบไม่ได้นอนทั้งคืน ความรู้สึกอึดอัดยังเกาะแน่นอยู่ในอกเหมือนฝุ่นที่ไม่ยอมหลุดออกจากอากาศ บนโต๊ะข้างเตียงมีกล่องกำมะหยี่สีแดงวางอยู่ที่เดิม แสงแดดกระทบกล่องจนสะท้อนวาวราวกับมันกำลังจ้องกลับมาหาฉัน ฉันเอื้อมมือไปเปิดมันอีกครั้ง สร้อยทองเส้นนั้นยังอยู่ในสภาพเดิม แต่ยิ่งมองมันยิ่งไม่ใช่แค่เครื่องประดับธรรมดา ฉันสูดลมหายใจลึกพยายามข่มความคิดในหัว บางทีอาจจะเป็นแค่ความระแวงเกินไปก็ได้ แต่หัวใจกลับเต้นแรงขึ้นทุกทีที่ฉันจ้องสร้อยเส้นนั้น จนในที่สุดฉันตัดสินใจโทรหาพลอยเพื่อนสนิทที่ทำงานอยู่ในบริษัทระบบความปลอดภัย พลอยเร็วๆหน่อยสิฉันอยากให้เธอดูของบางอย่าง ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงพลอยก็มาถึงบ้านพร้อมกระเป๋าเครื่องมือเล็กๆเธอเปิดกล่องสร้อยด้วยความสนใจก่อนหยิบแว่นขยายและไฟฉายออกมา เธอส่องอยู่นานก่อนเงยหน้ามองฉันด้วยสายตาเคร่งเครียด เธอไม่คิดไปเองนะนี่มันคือไมค์บันทึกเสียงขนาดจิ๋วจริงๆคำพูดของพลอยทำให้หัวใจฉันหยุดเต้นไปชั่ววินาที เธอแน่ใจเหรอ พลอยพยักหน้าแน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นรุ่นใหม่ที่ใช้แบตเตอรี่จิ๋วฝังอยู่ในตัวล็อกเสียงบันทึกได้ต่อเนื่องเป็นสิบชั่วโมง ฉันรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าเริ่มโอนเอ็น แปลว่าเธออยากให้ฉันใส่ไปงานเพื่อแอบบันทึกเสียงฉันเหรอ พลอยวางสร้อยลงบนผ้าเบาๆน่าจะใช่เธออาจตั้งใจจับเสียงอะไรบางอย่างหรือใช้มันเป็นหลักฐานเล่นงานเธอ ฉันกำมือแน่นพยายามสงบสติ ในหัวเริ่มต่อภาพเหตุการณ์ทั้งหมดเข้าด้วยกัน รอยยิ้มที่ดูไม่จริงใจคำพูดที่อ่อนโยนเกินจริงการขอให้ใส่สร้อยในงานวันเกิด มันคือแผนทั้งหมด ฉันหันไปมองพลอยเธอช่วยฉันได้ไหม พลอยพยักหน้าได้สิแต่เธอจะต้องใจเย็นและเล่นเกมนี้ให้เหนือกว่าเธอ เราวางแผนกันทั้งเช้า พลอยใช้เครื่องมือเล็กๆเปิดตัวล็อกสร้อยออกมา ภายในมีแผ่นชิปขนาดเท่าเล็บนิ้วก้อยฝังอยู่จริงๆเธอถอดมันออกแล้วเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์หลอกสัญญาณแทน ถ้าเธอเปิดฟังจะได้ยินเสียงเงียบๆกับเสียงจังหวะหัวใจเท่านั้นเหมือนเครื่องเสีย ฉันมองเธอด้วยความขอบคุณเธอเป็นเพื่อนที่ดีมากจริงๆไม่ต้องขอบคุณฉันแค่ไปให้รอดจากงานนั้นก็พอพลอยพูดยิ้มๆแต่แววตายังมีความกังวล ค่ำวันนั้นฉันแต่งตัวเรียบร้อยในชุดเดรสสีครีมเรียบหรู สร้อยเส้นเดิมอยู่บนคอของฉันแต่ภายในมันไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อไปถึงงานแสงไฟจากโคมระย้าส่องประกายไปทั่วห้องโถง ผู้คนแต่งกายสวยงามเสียงหัวเราะและดนตรีบรรเลงอย่างมีชีวิตชีวา แม่สามียืนอยู่กลางกลุ่มแขกสวมชุดผ้าไหมสีเขียวเข้ม เธอเห็นฉันทันทีและรอยยิ้มของเธอก็ปรากฏขึ้นอย่างพอดิบพอดี ลูกสะใภ้ของฉันมาแล้วเธอพูดเสียงดังจนแขกหลายคนหันมามอง ฉันเดินเข้าไปอย่างสงบพยายามไม่แสดงพิรุธใดๆเธอเดินเข้ามากอดฉันเบาๆกลิ่นน้ำหอมแรงจนฉันแทบสำลัก ดีใจที่เธอใส่สร้อยไม่อยากให้ทุกคนเห็นว่าเราคืนดีกันแล้ว ฉันยิ้มตอบแน่นอนค่ะแม่หนูอยากให้แม่สบายใจ เธอหัวเราะเสียงใสแต่ในดวงตานั้นยังมีประกายเย็นเยียบ เธอจูงฉันไปกลางวงแขกพูดคุยเสียงดังให้ทุกคนได้ยิน ดูสิลูกสะใภ้ฉันสวยไหมพวกเรากลับมาเป็นครอบครัวที่รักกันอีกครั้ง เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบตัว แต่ในใจฉันกลับรู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางวงล้อมของคนแปลกหน้า ฉันพยายามมองตัวให้เป็นธรรมชาติ แต่ในทุกขณะที่แม่สามีมองมาฉันรู้ดีว่าเธอไม่ได้มองด้วยความรัก แต่กำลังรอฟังรอฟังเสียงที่เธอคิดว่าจะใช้ทำลายฉัน สองชั่วโมงผ่านไปงานยังดำเนินต่อ แม่สามีเริ่มดื่มไวน์มากขึ้นเสียงพูดของเธอเริ่มดังและเร็วกว่าเดิม เธอรู้ไหมทุกคนที่นี่คิดว่าแม่ใจร้ายเธอพูดเสียงแผ่วแต่เฉียบ แต่จริงๆแล้วแม่แค่ต้องการปกป้องครอบครัวจากคนที่ไม่ควรอยู่ในมัน ฉันยิ้มบางๆและไม่แน่ใจเหรอคะว่าคนที่ไม่ควรอยู่คือหนู เธอชะงักไปครู่หนึ่งก่อนหัวเราะเบาๆอย่างพูดเก่งเหมือนเดิม แต่ฉันเห็นได้จากสายตาเธอเริ่มหงุดหงิด อาจเพราะเครื่องบันทึกเสียงที่เธอหวังไว้กำลังให้ผลลัพธ์ไม่ตรงที่คิด เธอยกแก้วไวน์ขึ้นอีกครั้งแล้วกระซิบเสียงเบาใกล้หูฉัน ไม่ต้องคิดว่าฉันไม่รู้ว่าเธอทำอะไรฉันจะหาทางพิสูจน์ทุกอย่างเอง ฉันสบตาเธอช้าๆแล้วตอบกลับอย่างเรียบเย็น งั้นแม่คงต้องรีบหน่อยค่ะเพราะบางครั้งคนที่คิดว่าควบคุมเกมได้อาจเป็นแค่หมากในเกมของคนอื่น เธอหยุดนิ่งทันทีสีหน้าแข็งไปชั่ววินาที เสียงดนตรีในห้องยังดังต่อเนื่องแต่บรรยากาศรอบตัวกลับเหมือนหยุดหมุน แววตาเธอเริ่มสั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นเธอหวั่นไหวจริงๆเธอไม่รู้เลยว่าระหว่างที่ฉันสวมสร้อยเส้นนั้น พลอยได้แอบติดไมโครโฟนตัวใหม่ไว้ในต่างหูของฉันแทน และตอนนี้ทุกคำพูดทุกประโยคที่เธอพูดออกมาด้วยความโกรธ ถูกบันทึกไว้หมดแล้วโดยไม่ต้องอายัดอะไรอีกเลย ฉันยังคงยืนอยู่ตรงนั้นท่ามกลางเสียงพูดคุยของแขกที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่หัวใจฉันกลับเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก แม่สามีเริ่มรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ เธอเหลือบมองรอบๆเหมือนกำลังสงสัยว่ามีใครได้ยินสิ่งที่เธอพูดหรือไม่ ฉันยังคงยิ้มบางๆไม่พูดอะไรต่อ แค่ยกแก้วน้ำผลไม้ขึ้นจิบช้าๆดวงตาฉันยังจับจ้องเธออย่างมั่นคง เธอหมายความว่ายังไงที่พูดเมื่อกี้ เสียงของแม่สามีสั่นเล็กน้อยน้ำเสียงไม่มั่นใจเหมือนตอนแรก ก็หมายความตามนั้นค่ะฉันตอบเรียบๆบางครั้งคนที่คิดว่าตัวเองควบคุมทุกอย่างได้อาจจะไม่รู้เลยว่ามีคนมองเห็นทุกการเคลื่อนไหวของเขามานานแล้ว เธอจ้องหน้าฉันดวงตาเริ่มแข็งขึ้น เธอพูดเหมือนรู้มากนะระวังจะอยู่ไม่สุข ฉันหัวเราะเบาๆแม่คงลืมไปว่าโลกนี้ไม่ได้มีแค่แม่ที่รู้วิธีเล่นเกม ฉันวางแก้วลงบนโต๊ะแล้วหันไปพูดกับแขกที่อยู่ใกล้ๆอย่างเป็นกันเอง ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในใจฉันกลับเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะตามมา ไม่นานนักแม่สามีก็ขอตัวไปหลังเวที เธอทำท่าเหมือนจะโทรหาใครบางคน ฉันมองตามเธอไปอย่างเงียบๆรู้ดีว่าโทรศัพท์นั้นคงไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัว พลอยส่งข้อความมาหาฉันทางโทรศัพท์ ข้อความสั้นๆแต่ทำให้ฉันยิ้มออกมาได้ สัญญาณบันทึกชัดทุกคำเธอพูดได้ดีมาก ฉันเก็บโทรศัพท์ลงกระเป๋าแล้วหันกลับมาที่โต๊ะอาหาร เสียงดนตรีเริ่มเบาลงแขกหลายคนเริ่มทยอยกลับ แต่แม่สามียังไม่กลับมาจากด้านหลังเวที ผ่านไปสิบนาทีเธอเดินกลับมาพร้อมสีหน้าที่ไม่เหมือนเดิม เธอดูซีดราวกับเพิ่งรู้ความจริงอะไรบางอย่างที่ไม่อยากยอมรับ เธอทำอะไรไว้เสียงของเธอสั่นและแผ่วลงอย่างเห็นได้ชัด ฉันยิ้มบางๆหนูแค่ป้องกันตัวเองค่ะแม่คงไม่อยากให้เรื่องบางเรื่องออกไปถึงคนอื่นใช่ไหมคะ เธอกัดริมฝีปากแน่นสายตาเริ่มมีประกายโกรธจัด เธออัดเสียงฉันเหรอ ฉันเอนตัวเข้าใกล้แล้วพูดเสียงเบาเพียงพอให้ได้ยินกันสองคน ไม่หรอกค่ะหนูไม่ต้องอัดเสียงเลยแค่ให้คนที่ควรได้ยินได้ยินเอง สีหน้าเธอเปลี่ยนทันทีจากโกรธเป็นตกใจ เธอมองไปรอบๆเหมือนพยายามหาว่ามีใครอยู่เบื้องหลังบ้าง ฉันรู้ดีว่าตอนนี้ไฟล์เสียงที่พลอยบันทึกไว้ ได้ถูกส่งไปยังโทรศัพท์ของสามีฉันเรียบร้อยแล้ว เสียงทุกประโยคของแม่ที่พูดใส่ฉันด้วยความดูถูก ทุกคำที่กล่าวหาทุกคำที่เธอพูดว่าอยากให้ฉันออกจากบ้านนี้ ทั้งหมดอยู่ในมือของลูกชายเธอแล้ว ไม่นานเสียงโทรศัพท์ของแม่ก็ดังขึ้น เธอรับสายแล้วสีหน้าก็ซีดเผือดลงในทันที แม่ทำไมพูดแบบนั้นกับเธอ เสียงของสามีดังลอดออกมาจากโทรศัพท์ ทุกคนใกล้ๆหันมามองด้วยความงุนงง แม่สามีหันมามองฉันด้วยสายตาโกรธจัด แต่ในแววตานั้นกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ฉันยังคงยืนอยู่ที่เดิม ไม่พูดไม่อธิบาย เพราะไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว เสียงในโทรศัพท์ยังดังต่อเนื่อง ผมได้ยินหมดแล้วไม่ตั้งใจแกล้งเธอจริงๆเหรอ เธอพยายามพูดแก้ตัวเสียงสั่น ไม่แม้แค่จะสั่งสอนเธอเธอเข้าใจผิด แต่สามีตอบกลับทันที แม่ไม่ต้องพูดแล้วครับผมขอให้เรื่องนี้จบแค่นี้อย่าทำอะไรเธออีก แม่สามีค่อยๆวางโทรศัพท์ลง มือเธอสั่นจนแทบถือไม่อยู่ เธอเงยหน้ามามองฉันอีกครั้ง ฉันยังคงยิ้มบางๆ แต่ในแววตานั้นเต็มไปด้วยความแน่วแน่ หนูไม่อยากให้แม่อายใครนะคะฉันพูดช้าๆแต่บางครั้งคนที่เริ่มก่อนก็ต้องเรียนรู้ว่าผลมันจะย้อนกลับมายังไง เธอเงียบไปไม่มีคำพูดใดออกจากปาก เพียงแค่สายตาที่เต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ บรรยากาศในงานกลับเงียบสงัด แขกหลายคนเริ่มรับรู้บางอย่างจากท่าทีของทั้งคู่ แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยปากถาม ฉันค่อยๆเดินออกจากวงสนทนา ผ่านกลุ่มแขกที่ยังมองตาม อากาศภายนอกเย็นกว่าที่คิดลมยามค่ำพัดเบาๆสัมผัสผิวหน้า ฉันยืนมองท้องฟ้ายามค่ำที่เต็มไปด้วยแสงดาว ในใจรู้ดีว่านี่ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในบ้านหลังนี้ และครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมให้ใคร มาแกล้งฉันกลางงานได้อีกต่อไปไม่ว่าใครก็ตาม แชท จี พี ที เซ ลมยามค่ำคืนพัดแผ่วเบากลิ่นหอมของดอกลีลาวดีลอยมากับอากาศ ฉันยืนอยู่ตรงระเบียงบ้านมองแสงไฟในห้องรับแขกที่ยังเปิดอยู่ แม่สามีนั่งอยู่ตรงโซฟาเงียบๆไม่มีเสียงต่อว่าไม่มีคำพูดใดออกจากปากของเธออีก สามีเดินเข้ามาหาฉันจากด้านหลัง แววตาเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกปนเปทั้งตกใจเสียใจและโล่งใจในเวลาเดียวกัน เธอไม่ควรต้องเจอแบบนั้นเลยเขาพูดเสียงเบา ฉันหันไปสบตาเขาแล้วยิ้มบางๆมันจบแล้วค่ะแค่ตอนนี้พอ เขาพยักหน้าก่อนโอบไหล่ฉันไว้แน่น อ้อมแขนนั้นทำให้ฉันรู้สึกถึงความอุ่นใจที่ห่างหายไปนาน ในใจฉันไม่มีความโกรธหลงเหลืออีก มีเพียงความสงบที่เกิดจากการยืนหยัดด้วยศักดิ์ศรีของตัวเอง ฉันเดินเข้าไปหาแม่สามีเธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาของเธอไม่ได้เต็มไปด้วยความเกลียดเหมือนก่อน แต่กลับมีบางอย่างที่คล้ายกับความสำนึก แม่คงทำเกินไป เธอพูดเบาๆ แม่แค่กลัวกลัวว่าลูกชายจะลืมแม่ไปเมื่อมีเธอ คำพูดนั้นแทงใจฉันจนพูดไม่ออก ฉันนั่งลงข้างๆเธอแล้วจับมือเธอไว้แน่น หนูไม่เคยคิดจะแย่งใครไปจากแม่เลยค่ะ หนูแค่อยากอยู่ในบ้านนี้ในฐานะคนที่ได้รับความรักเหมือนคนอื่นๆ แม่สามีหลบสายตาน้ำตาคลอในหางตา แม่ไม่รู้เลยว่าความกลัวของตัวเองจะทำร้ายคนอื่นมากแค่ไหน ฉันยิ้มอ่อนแล้วพูดเบาๆ อย่าไม่สายเกินไปหรอกค่ะที่จะเริ่มใหม่ เธอเงียบไปนานก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ขอบใจนะที่ยังให้โอกาสแม่ แสงไฟอุ่นๆในห้องส่องสะท้อนใบหน้าเธอที่เริ่มอ่อนลง ฉันรู้ดีว่านี่อาจไม่ใช่การให้อภัยทั้งหมด แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ที่จะเข้าใจกัน คืนนั้นฉันปิดไฟห้องรับแขกเป็นคนสุดท้าย เสียงลมหายใจของทุกคนในบ้านดังแผ่วเบาอยู่ในความเงียบสงัด ฉันมองออกไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว คืนนี้ไม่ใช่คืนแห่งการแก้แค้น แต่เป็นคืนที่ฉันได้ยืนหยัดในความจริงและยังเลือกจะให้อภัย เพราะสุดท้ายแล้ว ชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การทำให้ใครพ่ายแพ้ แต่คือการรักษาความสงบในใจของเราเองให้ไม่สูญหายไป ฉันยิ้มออกเบาๆแล้วหลับตา พร้อมกับความคิดเดียวที่ผุดขึ้นมาในใจ